โปรแกรมการนำเสนองาน ในการนำเสนอข้อมูลสมัยก่อน มีรูปแบบการนำเสนอที่หลากหลาย และอาจอยู่ในรูปแบบต่างๆ เช่น แผ่นใส สไลด์ หรือโปสเตอร์ ปัจจุบันมีการใช้โปรแกรมการนำเสนอข้อมูล ซึ่งโปรแกรมการนำเสนอข้อมูล ใช้เพื่อเพิ่มความสามารถในการนำเสนอข้อมูลแบบสื่อผสม ที่มีทั้งข้อความ กราฟิก เสียง และวีดิทัศน์ คุณสมบัติทั่วไปของโปรแกรมการนำเสนอข้อมูล การเริ่มต้นใช้งานได้ง่าย หมายถึง โปรแกรมได้จัดเตรียมรูปแบบสไลด์ที่จะนำเสนอข้อมูล ให้ผู้ใช้สามารถเลือกใช้ได้ตามความพอใจ และตามความเหมาะสมของงาน ความสามารถในการจัดการกับสไลด์ได้ง่าย คือ ความสามารถในการกำหนดรูปแบบหลัก หรือรายละเอียดอื่น ๆ ของสไลด์ไว้เพียงครั้งเดียว เช่น สีของพื้นหลังสไลด์ สีของข้อความ หรือรูปแบบตัวอักษร ความสามารถในการควบคุมการแสดงผลของข้อมูลได้ดี คือ ความสามารถในการควบคุมการเปลี่ยนหน้าสไลด์แต่ละหน้า หรือการแสดงข้อความแต่ละบรรทัด แตกต่างกันตามความเหมาะสม ประโยชน์ของโปรแกรมนำเสนองาน 1. สามารถสร้าง แก้ไข และเพิ่มเติมเนื้อหาได้อย่างสะดวก เมื่อเปรียบเทียบกับการสร้างงานบนสื่อที่เป็นสไลด์หรือแผ่นใส มีการทำงานที่ไม่ซับซ้อน เพราะจะเหมือนกับการสร้างเอกสารใน Microsoft Word แต่ก็มีส่วนของการสร้างการเคลื่อนไหวของวัตถุ และสไลด์เพิ่มเข้ามา 2. สนับสนุนมัลติมีเดียได้อย่างดี โดยที่สามารถนำสื่อมัลติมีเดียในรูปแบบของภาพวิดีโอ ภาพเคลื่อนไหว และเสียง เพื่อให้เห็นภาพที่สื่อความหมายได้ชัดเจน รวมทั้งเป็นสีสันให้ช่วยสร้างความตื่นเต้นเพิ่มมากยิ่งขึ้นอีกด้วย 3. สามารถประยุกต์สร้างงานได้หลากหลาย นอกจากการใช้สร้างงานพรีเซนเทชันในคอมพิวเตอร์แล้ว เรายังสามารถประยุกต์ใช้นำไปเป็นงานนำเสนอรูปแบบต่างๆได้ เช่น ตู้คอมพิวเตอร์นำเสนอข้อมูล และเกม 4. แสดงผลได้ทั้งบนหน้าจอและเอกสาร เราสามารถนำเสนอข้อมูลบนจอภาพ พร้อมกับสั่งพิมพ์สไลด์เหล่านี้ ออกมาเป็นเอกสาร เพราะปกติแล้ว สไลด์จะมีเฉพาะหัวข้อ ดังนั้น ผู้ฟังจึงสามารถจดข้อมูลตัวอย่าง หรือเนื้อหาที่ไม่มีในแผ่นสไลด์ เพิ่มเติมได้ 5. บันทึกไฟล์ไปใช้งานในรูปแบบอื่น ๆ งานพรีเซนเทชันที่สร้างด้วย PowerPoint สามารถถูกบันทึกไปใช้งานในลักษณะของภาพเว็บเพจ เพื่อนำเสนอข้อมูลบนอินเทอร์เน็ต และบันทึกเป็นไฟล์ภาพ เพื่อนำไปประกอบเอกสารรายงาน หรือสื่อต่างๆได้ตามต้องการ และทั้งหมดนี้คือความรู้เกี่ยวกับโปรแกรมที่ใช้ในการนำเสนองานนะคะ